กระบะแต่งซิ่งจัดทรงครบให้จบในคันนี้เลยครับผม สวัสดีครับผมอ้ำนะครับผมวันนี้จะพามาชมเจ้า Isuzu All New ครับผม หนึ่งจุดเก้า Space Cab ครับผมปี สองพันสิบหก ครับ ด้านหน้าสวยเดิมครับผมเป็นกระจังหน้าเดิมจากโรงงานไฟหน้าเดิมครับผม คันนี้ได้ล้อแม็กแต่งให้นะครับผมเป็นขอบ สิบแปด ครับผมสวยมากเลยครับผม ด้านข้างครับผม สวยไร้รอยเลยครับผม คันนี้จัดทรงให้แล้วเรียบร้อย ด้านหลังฝาท้ายเดิมครับผมไฟท้ายเดิม สวยไร้รอยครับผมมีกระบะไลเนอร์ให้แล้วเรียบร้อยครับผม มาดูด้านในกันเลยครับ คันนี้เป็นแบบแคปเปิดได้ครับผมขึ้นลงสะดวกสบายครับ ภายในเป็นเบาะผ้าสีดำครับผม ชุดเครื่องเสียงเดิมจากโรงงาน คันนี้ใช้งานน้อยมากครับผมเลขไมล์เพียง เจ็ดหมื่นสองพัน โลเท่านั้นเองครับ ครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับผมเข้ามาทดลองขับหรือชมรถตัวจริงได้ที่ร้านก่อนนะครับผมรับรองรถสวยคุณภาพแน่นอนครับผม สนใจติดต่อผมไปที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก เก้า หนึ่ง ห้า เจ็ด เก้า ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ